ปิดฉากซีซั่น สองพันยี่สิบ ไปแบบเรียบร้อยสำหรับศึกไทยลีก โดยเกมนัดสุดท้ายที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคงจะเป็นเกมที่สุพรรณบุรี เอฟซี ตัดสินชะตาชีวิตใครจะอยู่ใครจะรอดกับสุโขทัย เอฟซี เกมนี้ได้รับความสนใจจากแฟนบอลช้างศึกยุทธหัตถีเข้ามาให้กำลังใจทีมรักกันแน่นเต็มโควต้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าสุพรรณบุรีที่ต้องการชัยชนะสถานเดียวสร้างปาฏิหาริย์ได้สำเร็จด้วยการเฉือนชนะค้างคาวไฟไปแบบบีบหัวใจ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของเรโดอาซัมเซาในช่วงท้ายเกม ทำให้พวกเขารอดตกชั้นสำเร็จส่งสุโขทัยลงไปเล่นไทยลีกสองในรอบ ห้า ปี บรรยากาศหลังสิ้นเสียงนกหวีดฝั่งผู้ผิดหวังบรรดาขุนพลสุโขทัยต่างลงไปกองทรุดกับพื้นร่ำไห้เสียใจไม่ต่างจากแฟนๆที่ตามมาเชียร์ โดยแฟนบอลต่างร้องเพลงส่งกำลังใจให้นักเตะเดินหน้าสู้ต่อไป และจะคอยตามเชียร์ในลีกรองปีหน้าต่อไปอย่างแน่นอน ทางฝั่งผู้สมหวังสุพรรณบุรีทางนักเตะทีมงานโค้ชและแฟนบอลต่างเฮลั่นฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยงที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นในเกมนี้ได้แม้ก่อนหน้านี้เคยโดนกระแสมองว่าไม่น่ารอด
ทำสำเร็จ
ครับผมก็
ทำสำเร็จ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยครับในทีมเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่แบบว่าทำงานกันมาหนักก็
ครับ อือฮึ
ผมคิดว่าทุกคนทำดีมากครับผม
อือฮึ
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่แบบเข้ามาเต็มความจุที่เขาบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับขอบคุณมากครับผม
We know very hard this season because we stopped many times, and now it's two months. Is uh, every three three days have game. You know, mm. Every player is tired. Mm. So, but today we feel very very happy because we we saved Suphan in T P L. This is this is enough for me. Yes, thank you very much for today. For believe, believe every time, believe every time, not never give up, and continue give support for us.
สบายใจมากเลยครับแล้วก็ดีใจแบบพูดพูดไม่รู้จะพูดว่าสรรหาคำไหนมาพูดว่า
อือฮึ อือฮึ
มันดีใจแบบมันทุกอย่างแบบปลดล็อกหมดแล้ว
อือฮึ
แล้ววันนี้เราทุกคนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทำงานได้ดีมาก แล้วทำงานหนัก แล้วก็ขอบคุณแฟนบอล
ครับ
ขอบคุณแฟนบอลจากใจจริงเลยครับ ผมไม่เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้แบบ
เหลือเชื่อมาก มานานมาก
นานมากเลยครับ
ในฐานะที่
แต่ต้องขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาชมเยอะให้กำลังใจนักเตะขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
ขณะที่แฟนๆของสุพรรณบุรีต่างร่วมแสดงความยินดีกับทีมบ้านเกิดบางครอบครัวต้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเชียร์ในเกมนี้ซึ่งต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเกมที่สุดตื่นเต้นและระทึกใจสุดตื้นตันที่ทีมสามารถรอดตกชั้นได้
อธิบายไม่ถูกยิ่งกว่าได้แชมป์นะแมตช์นี้นะ
ครับ
แมตช์นี้ไม่ยิ่งกว่าได้แชมป์ยิ่งกว่าได้แชมป์ตกไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ ๆๆ
แพ้แตกหรือเปล่า
ใช่ ๆๆ
ใช่ไหม
ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหัวใจหัวใจหัวใจนักเตะเยี่ยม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 
ใช่ครับ <chuckles>
ดีใจมากเลยครับ
ครับ
คุ้มที่มา เพราะเราขายของอยู่
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ขายของอยู่ แล้วเรารีบเก็บของมา
มาจากนครปฐมครับ
เหรอครับ
จากนครปฐมนะ
ครับ
อือฮึ
ใช่ ขนลุกเลยอะเนี่ยพอพูดแล้วขนลุกเลย
ขอร่วมแสดงความยินดีกับทีมรอดตกชั้นอย่างสุพรรณบุรี และขอส่งใจให้สุโขทัยไปรวมพลังต่อสู้เพื่อกลับมาลีกสูงสุดกันใหม่นับว่าไทยลีกปีนี้จบแบบบริบูรณ์แน่นอนว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมสุดลุ้นระทึกดราม่ากันถึงสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้าย